เมื่อวันที่ 13 มกราคม 2569 ดร.ศุภชัย คล่องขยัน ประธานสมาพันธ์สื่อมวลชนเพชรบูรณ์ ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ และนักวิชาการด้านเศรษฐกิจและสังคม เข้าร่วมประชุมระดมความคิดเห็น เพื่อรับฟังปัญหา และกำหนดแนวทางแก้ไขสถานการณ์ความมั่นคงของจังหวัดเพชรบูรณ์ การประชุมดังกล่าว มีนายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธาน ณ ห้องเพชรบุระ ชั้น 5 อาคาร 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีคณะกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ที่ประชุมได้สะท้อนถึงสถานการณ์ภัยคุกคามด้านความมั่นคงในปัจจุบัน ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและซับซ้อน ส่งผลกระทบต่อประชาชนและประเทศชาติในวงกว้าง ไม่จำกัดเฉพาะพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ อาทิ ปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปัญหายาเสพติด แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ รวมถึงภัยพิบัติ และสาธารณภัยรูปแบบต่างๆ ที่กระทบต่อคุณภาพชีวิต การท่องเที่ยว เศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ของประชาชน ครอบครัว และชุมชน โดยเฉพาะในช่วงเวลาใกล้นี้ ปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น สาเหตุสำคัญมาจากการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม การเผาในพื้นที่ป่าไม้และอุทยานแห่งชาติ ตลอดจนหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งการแก้ไขปัญหาไม่อาจประสบผลสำเร็จได้ หากขาดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่ การประชุมครั้งนี้จึงมุ่งระดมความคิดเห็น เพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน โดยมีประเด็นสำคัญ อาทิ การขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ความร่วมมือในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และการเผาในพื้นที่เกษตรกรรม การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน พร้อมมาตรการสกัดกั้นข่าวปลอมที่บิดเบือนข้อเท็จจริง และกระทบต่อความมั่นคง การขยายเครือข่ายข่าวภาคประชาชนให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ตลอดจนแนวทางการบูรณาการและสนับสนุนการดำเนินงานของกอรมน.จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2569 ในโอกาสนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆ ในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ควบคู่กับการเฝ้าระวังพืชเศรษฐกิจที่อาจประสบปัญหาราคาและตลาดรับซื้อ การดูแลความสงบเรียบร้อย และความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดและอาชญากรรม โดยให้ความสำคัญกับการสกัดกั้นเส้นทางลำเลียงยาเสพติด ทั้งทางบกและทางพัสดุ พร้อมเฝ้าระวังแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย สำหรับปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองในปี 2569 จังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตั้งเป้าลดสถานการณ์ลงไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 โดยกำชับให้ทุกหน่วยงานบังคับใช้มาตรการที่กำหนดไว้อย่างเข้มงวด เพื่อสร้างความมั่นคง ความปลอดภัย และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไป